สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผักกาดหอมหอมสวีเดน 2 กับชีวิตยึดติดธรรมชาติและวิถีชีวิตแบบพอเพียงในต่างแดนจ้า วันนี้ผักกาดหอมเข้าครัวอีกแล้วค่ะแซนด์วิชเค้กเอาไว้ต้อนรับคุณย่าลูกสาว แล้วก็ลูกชายของคุณแรมโบ้ที่จะมาทานวันคล้ายวันเกิดย้อนหลังให้กับผักกาดหอมค่ะ ก็นี่นะคะ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ส่วนในส่วนผสมแน่นมากอันนี้นะ ตามที่คุณธีริศญาติของคุณแรมโบ้ที่เป็นเพื่อนรักกับผักกาดหอม แล้วก็เพื่อนรักของอดีตแฟนสอนให้นะคะ ก็ดูหน้าตาของมันก็หน้าตาก็ออกมาเป็นแบบนี้แหละค่ะ ก็ในส่วนผสมก็แตกต่างกันไปนะคะ ส่วนคุณแรมโบ้เขาก็ไม่ได้ทำแบบของผักกาดหอมนะ ก็มีส่วนคล้ายแต่ว่าเขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง อร่อยไปคนละแบบค่ะ ส่วนของผักกาดหอมก็หน้าตามันก็ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมีภาพย้อนหลังให้ดูค่ะ แต่ภาพไม่ค่อยชัดเจนนะ เพราะว่าผักกาดหอมทำตอนกลางคืนค่ะแซนด์วิชเค้กหรือว่า smörgåstårta เขาจะทำไว้ค้างคืนนะคะ เพื่อที่จะให้เครื่องในส่วนผสมต่างๆที่เราผสมไปมันเข้าเนื้อกับขนมปังจ้ะย้อนคลิปให้ดูนะคะ เพราะมันเป็นภาพกลางคืน แต่ว่าภาพถ่ายนี้เป็นรุ่งเช้าอีกวันหนึ่งค่ะ เพื่อเตรียมรอต้อนรับแขก VIP จ้า
Du får inte glömma sen att plocka ur en kattmat och mat i köket alltså.
Jajamän.
Och varför komma?
Jajamän. คุณแลมโบ้ปั่นให้ค่ะ แล้วก็ถ้าเราคว่ำลงแบบนี้ คว่ำลงแล้วมันไม่ไหล ก็โอเคค่ะ จากนี้ก็แบกแล้วเดี๋ยวนำเข้าตู้เย็นไว้ก่อนค่ะ ชีสอูดแฮมค่ะ ควิงกะ เรเวพัตไต ตับบด citron มะนาว ไข่ต้มค่ะ Ägg koka tonfisk ปลาทูน่าจ้ะบดต้มกรูกะก็คือแตงกวาบด fruktcocktail ผลไม้เชื่อมจ้ะ มายองเนสปอกไข่กันค่ะ เตรียมส่วนผสมนะคะ นี่ไข่แฝดที่ คุณแรมโบ้ซื้อมาจ
Men grejen var ju så hade hon med. Hon hittade
ากฟาร์มค่ะ
en av dem som var
ลูกใหญ่มาก ไข่แฝด
väntade
<laughs> double double
och sa då till den på Jumbo. Åh, hur man de här bla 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 bla. Och den är galna
มี
gäller den
กุ้งด้วยค่ะ คุณแรมโบ้เอาแช่ไว้ในช่องฟิต เพราะว่าไอ้ smörgås นี่ก็จะต้องใส่กุ้ง
Den så bara så blommarna.
ไข่แฝดจ้า
Ja,
แล้วผักกาดหอมก็เอามาเข้าเครื่องฝานนะคะ เครื่องหั่น
jag
เราก็จะได้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ เนี่ย ไข่แฝด
Ja, visst. Och sen finns det en som heter
เครื่องเขา จะเป็นลวดแบบนี้นะคะ ไข่มันลูกใหญ่เกินไอ้นี้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นไข่ double ผักกาดหอมก็จะพยายาม ฝานช้าๆนะ <laughs> ไม่งั้นมันก็จะแตกได้ค่ะ ดีจัง สมัยก่อนแม่ก็จะใช้ได้นะ ไข่แฝด เอาในเรื่องของไข่ต้ม เตรียมไว้ค่ะ วิธีปอกไข่ของผักกาดหอมก็ไข่ต้มแบบนี้นะคะ แล้วก็ หมุนมือไปค่ะ ได้อีกลูกละ จริงๆแล้ว3ลูกก็เยอะไปนะ ไม่เป็นไร วางไข่ลงแบบนี้นะ ลวดกดลงค่ะ
Ja, hon också det var någon som hade picklat den. Det var någon som stövade och lägger på mackan.
ไข่แฝดนะ เป็นรูปหัวใจนะ หอมใหญ่ซอยค่ะ ปลาทูน่า ในน้ำนะ ผักกาดหอมเอาน้ำออกไปแล้วค่ะ อีวัดเต็น มายองเนสค่ะ กะเอาทุกอย่างนะ ไม่มีสูตรตวง คนที่สอนทำนี่ก็คือคุณทีรีสนะ ที่ เป็นญาติคุณแรมโบ้ที่เป็นเพื่อน ผักกาดหอมอะค่ะ จากนี้เรามาผสม แตงกวาบดแล้วก็ เรเวผัดไต ผสมให้เข้ากันนะตกลงผักกาดหอมก็เติมตับลงไปอีกเพราะว่าไม่รู้จะเหลือไว้ทำอะไรคุณนี่ชั้นแรกนะคะตับ กับแตงกวานี่ชั้นแรกแล้วก็มาชั้น2ก็คือมายองเนสกับทูน่า ชั้นที่3ก็คือจะเป็นฟรุตค็อกเทลผลไม้เชื่อมผลไม้ในกระป๋องกับ กราสเตหรือว่า ครีมเค้กอะนะคะแต่ว่าผักกาดหอมจะผสมที่หลัง นี่ก็คือผักกาดหอมตัดขนมปังให้เป็น รูปตามนี้นะคะเราก็ใส่ให้มันเล็กหน่อยเพราะว่าเครื่องของเรามันจะหนาออกไปไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเลอะขอบ ค่ะ นี่ก็เป็นกล่อง สโมกด นี่แหละที่ เราเคยซื้อมาทานเราก็เก็บฝามันไว้ค่ะ ชั้นแรกนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ นี่ ทาไปเลยจะเอาหนาเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ นี่เห็นไหมเหลือ ส่วนนี้เหลือเดี๋ยวเราจะทำพิเศษอีกแต่อันนี้เดี๋ยวผักกาดหอมจะขอแต่งแบบว่า ให้ดูมันคล้ายๆกับเค้กทั่วๆเค้กก็ทั่วไปแต่ถ้าเราทานเองเราจะทำสี่เหลี่ยมก็ได้ค่ะ แต่อันนี้คือมันเก็บได้ง่ายไม่ต้องไปสนใจมันนะคะว่ามันจะ เท่ากันไหม มาชั้นที่2จ้ะ เพราะอะไรเขาถึงทำไว้ข้ามวันข้ามคืน นี่ผักกาดหอมทำคืนนี้เดี๋ยวเราก็จะทานพรุ่งนี้ ก็เพราะว่า เครื่องทุกอย่างมันจะเข้ากันนะคะ อันนี้ดูแห้งๆเดี๋ยวดูต่อไปเรื่อยๆจ้ะ ทำให้ลูกหลานทานก็ได้เนาะ แพงนะคะนี่เค้ก เพราะว่าเครื่องมันเยอะแต่ว่าเขาทำในร้านเขาก็ ไม่ได้ใส่เครื่องเยอะอย่างเราอยู่แล้วลองดูก่อนนะคะนี่ มันโอเค จากนี้เราก็ใส่ ชั้นเห็นไหมเดี๋ยว ขนมปังมันจะดูด ซับ น้ำซุปน้ำซับพวกนี้ หอมมากค่ะ มายองเนส ไออะไรนะ <laughs> ปลาทูน่า ค่ะนี่คือ ชั้นที่2จ้ะ เราพอขนมปังนิ่มเราจัดตำแหน่งเขาได้นะ เอาสูงจะเอาแบนยังไงเพราะว่า เราจัดไม่ยาก ใส่ชั้นที่3เอ้ย
Tror du vi kan hålla på det här nu så för Telefon från detta så han, det är för honom men på telefon. Säger ju där, och den här utredningen. Men
ทีนี้ ครีมเค้กค่ะ
alltså det är ju så
เราจะแบ่งออกมา
polisen och psykologer. Det är jävla tokigt att jag som höll så
สัก
arbete med
พอประมาณนะคะ
det var bara bäst.
ส่วนนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้ แต่งข้างๆค่ะ เข้าตู้เย็นไว้ต่อ
Det är så jävla lustigt.
ฟรุตค็อกเทล นี่นะคะ
Hon heter faktiskt
ก็จะเป็น ผลไม้ในกระป๋องนะ จะเป็นน้ำเป็นยังไงก็ได้นะคะ
Jag har
เพราะว่าเราต้องการ
runt på hela.
ให้น้ำ
Det går jävla löst.
มัน ซึมไปกับขนมปังค่ะ
När jag löser då så kan jag inte jag Och så
ว้าว
ja.
สีสัน ฝาก ไว้ก่อน
Det är sånt Och så
นี้แหละค่ะ
fan. Och så
เราจะจิ้ม
att det här polisen så jävla lustigt. Faktiskt hur de springer så här för att behandla mig så jävla illa. Vem? Ja, han var ju sån där
จิ้มค่ะ
som hjälpte mig.
เพราะว่าเดี๋ยวน้ำเขาจะ
Klart det gör det. Ja, jag begriper inte detta så. Jag har aldrig varit med om sånt förr. Ja, så han är någon speciell och så. Då ska jag
ชั้นนี้แหละ จะเป็นชั้นที่สวยงามค่ะ
Fan ska de komma? Alltså de
ชั้นหน้าตา
ja. Och sen
เหมือนจิ๊กซอว์เลย
en
นี่ ทีนี้เดี๋ยวเราก็ลองดูก่อน ถ้ามันหนาไป
det var två stycken.
โอ้ย ลงตัวค่ะ เพราะว่าถ้าเราใส่เครื่องข้างๆไปแล้วก็ยังโอเค จากนี้ก็
Ja,
ไม่ได้ว่าจะ
annars är det ju inte lönt.
ทาเอาแบบว่าสวยงามนะคะ เพราะว่ามันมองไม่เห็นอยู่แล้ว เดี๋ยวมันจะมีเครื่องต่างๆวางอยู่นะคะ ข้างก็เหมือนกันค่ะ แค่ทาให้เป็นครีมเท่านั้นเองค่ะ เป็นเหมือนกาวอย่างเงี้ยค่ะ มันจะไม่เห็นอยู่แล้วค่ะ
Man
คือไม่ต้องสวยงามแบบ ใส่ถาดก็สวยค่ะ แต่อันนี้ผักกาดหอมอยากจะ
Ja, men det är sånt, det är man kan ju. Så det är så dags. Ja, det är så dags.
ไข่ ค่ะ
Han har ju blivit ett satans liv för det.
ไข่ใส่ระหว่าง
Demonstrant.
แตงกวานะคะ เดี๋ยวผักกาดหอมจะเอาไข่ใส่ก่อนค่ะ
Ja.
ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มันมากไปด้วยผุแหลก <laughs> คือไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ค่ะ แต่อันนี้เราใส่อย่างที่เขาสอนมา เพราะว่าคุณแรมโบ้เขาก็จะทำอีกแบบหนึ่งนะ
Tittar vi på Brandsoffar
เมื่อกี้คุณแรมโบ้เอาเนยเอาอะไรมาให้ ของคุณแรมโบ้เขาจะใช้เนยทาขนมปังค่ะ
Också
ของผักกาดหอมไม่ต้อง เครื่องแน่น
Nej.
ไข่3ฟอง
Jag sådana.
มันก็จะเป็นแบบเนี้ย แตงกวาให้บาง
Inte bara kantareller. Nej, inte kantareller.
เพราะว่า ถ้ามันหนาแล้วมันไม่ติดนะคะ
Och det var så väl så nu har hennes chef tagit ner i jorden. Alltså. Det är mycket i han har gjort att hon har själv för honom. Men vi plockade ju, vi har ju plockat 200. Jag har inte kantareller som alltid. Det är rätt kul att hålla på.
แฮมค่ะ
Det har jag gjort.
ตัดครึ่งก่อน จะใส่เล็กๆ แบบว่า
Kan vara det.
ของไอ้เค้กเรามันหน้าเล็กไง
Jag ska skicka en bild nu. Jag ska skicka en bild på dig och här är här nu. Ja.
เดี๋ยวจะมีหน้าใหญ่กว่านี้นะคะ
Sen jag räknar ut vad det är. Yes.
อันกลางก็ใส่ใหญ่ ก็ทำเป็นดอกไม้ได้นะ อีกอันหนึ่งเนาะ ทำง่ายๆค่ะ มันเป็น ของขึ้นชื่อ มันก็ค่อยๆแต่งไปเรื่อยๆนะ หน้าเราจะเติม สีไปเรื่อยๆ สีสัน ใส่สีเขียวและทีนี้ค่ะ สีสันสำคัญนะคะ ถึงจะ อร่อยแค่ไหนก็ถ้าสีมันจืดๆก็ดูไม่น่าทานนะ ผักกาดหอมอาจจะทำไม่อร่อยก็ได้ค่ะ แต่ว่าเราสื่อกันหน้าตา มันก็พอจะดูได้หน่อย จัดไปเลยค่ะจัดไปตามจินตนาการของเรานี่แหละ สวนผักเรามาเต็มๆเลยนะคะ อันนี้ล้างแล้วนะ ให้มันสะเด็ดน้ำ ตอนผักกาดหอมทำนี่มันกลางคืนค่ะแสงมันไม่สวยเพราะว่าแสงมันโอเวอร์นะคะมันเป็นกลางคืนอะแสง มันต้องใช้แสงธรรมชาติจ้ะ ถึงจะสวย โอเคไหมล่ะ โชว์ ทีนี้ ส่วนมากเขาจะเอากุ้งโรยแค่ตรงกลางนะ เหมือนกับใครๆก็อยากจะตักตรงกลาง แต่สำหรับผักกาดหอมผักกาดหอมจะใส่กระจายทั้งหมดเลยค่ะ เราก็ยังมีชีสอีกนะคะ แรมโบ้เขาจะเน้นพวกชีสพวกอูดพวกอะไรพวกนี้ ผักกาดหอมก็จะเน้นพวกผัก ไอแบบนี้เขาจะนิ่มๆนะหอมมันค่ะ โอ้ยมันแน่นขนาดนี้แล้วค่ะเห็นไหมเครื่องมันสูงขึ้นสูงขึ้น ยังไม่พอนะยัง
Mm. Mm. Vem har gjort så fina räkor? Titta. Ja.
<laughs> มินแอนซิกลิง
Mm. Han pillade rajor, sa man. I Danmark. Mm.
แกบอกว่า ใครเป็นคน ทำแกะกุ้งให้นอแกว่า
Fina ägg.
อย่า
Vi säljer den sen. Loppis.
เป็นมีมะนาวแก้เลี่ยนนะคะ ก็จะมีมะนาวแก้เลี่ยน แตงกวาค่ะก็กรีด ให้มันเป็นแบบเนี้ยก็บิดแค่นั้นเองค่ะ ทีนี้เราก็จะมาใส่กุ้งแล้วค่ะกุ้งจะเป็นตัวใหญ่แบบนี้นะเพราะอันนี้เป็นกุ้งที่แกะเอานะ เพราะว่า คุณแรมโบ้เขาจะชอบแบบเนี้ยค่ะ มายืนแกะให้เรา
<laughs> Ja.
หวา
Mm.
อะไรของเขาเนาะนั่น เอาละ
Ja.
Det är jättesnäll du är.
Mm, vi bjöd på Tobbe imorgon, va?
<laughs>
<laughs> Lite starkt.
อ๋อ
Väldigt med, va?
อ๋อ
Mm.
แกบอกว่า เอาพริกไปซื้อพริกผงมาเขาบอกว่าเผ็ดมาก มันก็ไม่ได้เผ็ดไปถึงไหนหรอก ค่ะก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ปักธงลงไปค่ะเพราะว่าร้านค้าเขาเวลาเขาทำเขาก็จะปักธงลงไป นี่ค่ะ แค่นี้ค่ะ โอ้ลงตัวค่ะ พอดีเลย พอดีเลยค่ะ ไหมคะ ว้าว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ